สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับกับ ศัตรูพืชนะครับศัตรูต้นไม้ อันนี้มันเป็นนะครับ หนอน ผีเสื้อที่มันแพรงตัวมานะครับ ดูมันแพรงตัวครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ครับอีกตัวนี้เป็นสี เขียวๆนะครับตัวนี้ นี่คือนัก <coughs> นักกินใบไม้นะครับหมดเลย ถ้าเวลาเขาได้กินใบไม้นะครับโดยเฉพาะ ทุกครั้งนะนี่ผมจะมีดอกปลูกก็คือดอกพุธสุภโชคนะครับเขาจะกินดอกพุธสุภโชคทุกครั้งเลย สำหรับเจ้าสองตัวนะครับ สีสัน ดูน่ารักแต่ร้ายกาจนัก <laughs> มันมักจะซ่อนตัวครับเวลา กลางคืนนี้ กินใบไม้ แทบจะเกลี้ยงเหลือแต่ก้านนะครับ สีสันสีสันของแมลงศัตรูพืช ส่วนตัวนี้ออกสีน้ำตาลเหลืองๆนะครับ สวยไปคนละแบบ ตัวนี้นิ่งเชียว เดี๋ยวก็จะเอาไปปล่อย ใส่ต้นไม้ต้นตีนเป็ดแทนนะครับมากิน ใบตีนเป็ด หลังจากเอามาปล่อยแล้วนะครับ มาจัดการต้นตีนเป็ดแทน อันที่จริงมันถ้ามันไม่เยอะก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับก็ไม่ ไม่ค่อยได้กำจัดสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันเยอะมากจริงๆครับต้นไม้ ก็จะไม่เหลือหรอก็จำเป็นจะต้องกำจัดทิ้งไปบ้างนะครับอันนี้มันมีสองแค่สองตัวก็เลยเอามาปล่อย ไว้ที่ต้นตีนเป็ดให้มากินใบตีนเป็ดแทนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป กิจกรรม การถ่ายทำศัตรูพืชตัวน่ารักน่ารัก ตัวบุ้ง ตัวหนอน นะครับหนอนผีเสื้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับช่องวิถีเกษตร คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ